เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIR ME KEB นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้เจ้าอาวุธที่เรียกว่า Mortar นะครับเลขสี่ผมเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่นะครับตัวนี้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไหนได้บ้างเนี่ย ใน part ก่อนเนี่ยเออมันเริ่มไม่ใช่ใน part ก่อนนี้ในคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับในคลิปที่แล้วที่เราเล่น Mortar ไปนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการโชว์ให้เล่นมากกว่านะ นะครับตามที่เพื่อนๆอ่า request ไว้นะ เออวันนี้ก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับสอนวิธีใช้แบบละเอียดเลยนะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะ มาครับผมเดี๋ยวเราหาจุดยิง Mortar ก่อนนะครับ เราจะได้รีวิวกันง่ายๆ easy เลยเอ่อผมแนะนำให้เป็นจุดสูงๆนะครับอย่างเช่นพวกบ้านนะครับสิ่งปลูกสร้างนั่นเองตัวนั้นเกิดอะไรขึ้นกันตรงนี้ก็ได้มั้งโอเคจะยิงจากระยะไกลอย่างนี้เลยนะครับเราต้องมาไว้ไกลๆก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าอัปเดตไปหรือยังนะนี่น่าจะผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะครับเอาล่ะมา เมื่อเราวางเสร็จแล้วเราก็หน้า control นะครับ เราจะเห็นว่ามีกระสุนอยู่สามแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบ medium charge นะครับแล้วก็แบบที่สองก็เป็น low charge แล้วก็แบบที่สามก็เป็น high charge นะครับ ทั้งสามแบบเป็นกระสุน เอช อี นะครับหรือกระสุนระเบิดทั้งหมดเลยนะครับเราจะลองแบบ low charge ก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะสังเกตเห็นตัวเลขขึ้นมานะครับตัวเลขมันก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับตั้งแต่แปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับเรายิงไปก่อนเลยเราลองกดตัว M ดูนะครับเราสามารถดูได้ว่ากระสุนจะตกตรงไหนนะ แต่ผมว่ามันน่าจะบั๊กนะครับดูไม่ได้ เอาล่ะ อีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นระยะไกลแล้วกันมาดูนะครับว่า มันจะตกตรงไหนนะระยะแปดร้อยนะมันได้แค่นี้จริงๆแปดร้อยยิงไปเลยตรงนั้นนะ ตกไหม โอเค อ่าตกนะครับเห็นไหมมันไกลมากนะครับ นี่คือระดับ low charge นะต่อไปเป็น medium นะครับ medium จะโผล่มาที่นี่เลยพันหก พันสี่นะครับพันพันหกได้แหละประมาณอ่าพันห้าร้อยแปดสิบกว่าๆนะผมกะนะ มันคือมันจะยิงไกลกว่านั่นเองครับลองดู ถ้าสังเกตนะครับมันจะยิงไกลกว่า คือไม่ตกใน map แน่นอนนะครับน่าจะเลยไปละไม่เป็นไร แบบที่สามก็คือเป็น high charge นะครับผมจะโผล่มาที่นี่เลยครับ ระดับเลยพันแปดนะครับอาจจะประมาณสัก สองพันห้าร้อย และประมาณนี้นะลองยิงดูครับ เห็นไหมมันจะยิงสูงและไกลแล้วก็คือหายไปเลย นะครับไม่ปรากฏในแผนที่ดังนั้นเวลาเล่นก็ไปวางไกลๆนั่นเองอ่า เหมาะสำหรับ map อะไรเหมาะสำหรับ map ทะเลทรายนะครับแล้วก็ map ที่มันอยู่ไกลๆก็อย่างเช่น map อะไรนะหอดูดาวใช่ไหม ที่เป็น map สีเขียวๆนะครับไม่ใช่สีเขียวเป็นแบบว่าป่าชื้นนะครับติดทะเลเยอะๆเราต้องเล่นในทะเลด้วยนะ นั่นแหละเหมาะสมกับแบบนั้นนะ แต่ถ้า map นี้เนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นศัตรูนะครับเราจะเน้นสนับสนุนมากกว่าถ้าเราจะยิงไปจากจุด B นะครับเราก็ต้องไปยืนตั้งแต่ตรงทะเลทรายตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะยิงไปจุด A นะครับมาดูกันนะว่าเราจะสนับสนุนจุด A ได้หรือเปล่านะ ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้นะ โอเค จะใช้เป็นแบบมีเดียมเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าใช้ตัวอื่นเนี่ยมันยิงไม่โดนแน่นอนนะครับเลยเป้าหมายหมด ระยะนี้อะ ระยะสัก พันหนึ่งแล้วกันนะครับ พันหนึ่งร้อยประมาณนั้นนะลองดูสิ ไปลงแถวไหนครับมันช้ามากมันได้ผลลัพธ์ค่อนข้างช้า ผมว่าเลย อ่ะเราต่ำลงมาสักแปดร้อย นู่นนู่นร้อยตรงนู้น ดูกันครับ โอ้โห หนึ่งพันสองตรงนี้ ไปไหนละไปนู่นแล้ว ตกลงตรงไหนครับ อยู่ในแมป พันสี่ไป โดนไหมครับ โอ้ โอเคมันไม่ได้แล้วแรงส่งไม่น่าจะถึงแล้วนั้นเราใช้เป็น medium charge เลยแล้วกันนะครับแต่ยิงในระยะเอ่อ เฮ้ยไกลไปไหม มันได้แค่นี้แหละมาดูกัน ยิงไปไหนละ ไปนู่นแล้ว ตกตรงไหน โอ้ยตกนู่นเลยมันเลยครับ แสดงว่าเราต้องอยู่ในระยะที่พอดีมากๆเลย คือเล่นสนับสนุนนะครับไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับสายบู๊นะครับสายมันนะแต่ถ้าเป็นสายชิลสนับสนุนเพื่อนนะครับอินเนื้อเรื่องก็ทำได้นะแต่ว่าในคลิปก่อนเนี่ยผมก็ได้ให้ดูวิธีการประยุกต์ใช้ไปแล้วนะครับเล่นยังไงให้สนุกสนุกมันๆนะครับ เอ็ม วี พี แน่นอนระยะนี้ลองสนับสนุน B ดูดีกว่านะยิง B ดีกว่าครับอะไรยิงก่อนครับเป็นแบบ low charge นะครับก็คือเป็นพลังงานแบบว่าต่ำนั่นเอง ปึ๊บเอาต่ำที่สุดเลยยิงไปครับ ไม่รู้ลงหรือเปล่านะกลางบ้านไหม หรือว่าเลยผมว่าเลยว่ะโอ้โหเลย ตรงนั้นมีรถถังอีกนะ ถ้าสมมติว่าระยะที่คือต่ำสุดนะครับ เอ่อประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องนะครับ ระยะยิง low charge ก็คือห้าช่องนั่นเอง แต่ medium กับ medium กับ high นี่คือไปแน่นอนครับไม่ต้องวัดเลยหายเกินแน่ต้องรอผู้พัฒนานะครับ add mod เออไม่ใช่ add mod เด add map ที่มันใหญ่กว่านี้มานะครับผมเห็นในอ่า YouTube เขาอยู่นะ เอา bug อีกละ ระยะต่ำสุดเลย ประมาณแปดร้อยสิบ แปดร้อยยี่สิบ คนรับกี่ช่องเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผลลัพธ์คือห้าช่องนะครับ เราเล็งไปตรงถนนดีกว่า น่าจะมีคนเดินมาให้เรายิงอยู่ โอ้มันหวังผลยากเกิน เดี๋ยวเราลองไปดู map Sunny Valley ดีกว่านะครับ เออ เผื่อว่าจะมี map ใหญ่ โอเค มันไกลเกิน ไป Sunny Valley ครับ มาเราอยู่ใน map Sunny Valley เลยนะครับ มีรถอะไรแปลกๆให้เราได้ดูเพียบเลยนะครับ ก่อนอื่น โอ้ นี่มันเมงูมินอควาแล้วก็อะไรนะ ดักเดสนะครับ โอ้ย มีมี mortar ได้ไง แสดงว่าเอา mortar ออกไปหรือเปล่านะ น่าจะเอา mortar ออกไปนะครับ ไม่น่าจะ work อ่ะ ผมว่าละ เอาใหม่ เผื่อว่าอยู่ในสายอื่น มีมีไหม มีโดรนนะครับ parachute ไม่มีฟิลแมน ปืน tier สองด้วย โอ้โห มีเป็น tier เลยนี่ว่า เออไม่มี mortar ครับ น่าจะออกไปนะฮะ ไม่ work นั่นเอง โอ้โหโหโหเสียดายจังเลย แล้วเดี๋ยวผมสรุปเลยดีกว่านะครับ mortar เนี่ยระยะยิงอยู่ที่ประมาณเอ่อเก้าช่องนั่นเองนะครับ ประมาณห้าไม่ใช่เก้าช่องดิ เจ็ดถึงแปดช่องนะครับ นั่นคือระยะที่เราลดต่ำมาสุดเลยนะครับ low charge ก็คืออะไรก็คือเป็นการเพิ่มอัตรายิงนะครับ แต่ว่ามันเป็นอัตรายิงที่ต่ำนะครับ แรงระเบิดมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า low charge medium charge high charge ต่างกันตรงอัตรายิงนะครับ อัตราการส่งลูกปืนนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็สรุปเลยนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แนะนำให้เล่นอย่างอื่นมากกว่า หรือว่าประยุกต์ใช้เล่นเอานั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดู map นี้นี่มันน่าสนใจขนาดไหนกันเชียว ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับสาวว่ามีอาปาเช่หรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน part หน้าจ้า